สวัสดีค่ะพลอยค่ะจาก Fatcathome นะคะ วันนี้จะพามาดูตู้โชว์แมว อันนี้จะเป็นขนาดหน้ากว้าง 120 นะคะ ความลึกอยู่ที่ 80 แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ ตัวนี้แบ่งเป็นชั้นบนกับชั้นล่าง แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นงานบานเลื่อนหน้าตาแบบนี้นะคะ ทั้งบนแล้วก็ล่างเลย แล้วก็มีตัวนี้จะเป็นทะลุบนล่างนะคะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้านข้างจะเป็นงานห้องน้ำเปิดปิดตรงนี้นะคะ เป็นบานพับ เดี๋ยวเอาก้อนขึ้นก่อน เป็นบานพับเราก็เปิดอันนี้แล้วก็เพื่อจะไว้ห้องน้ำเป็นถาดงานแล้วก็ล็อกตรงนี้นะคะ กับด้านบนก็เป็นที่นอนนะคะ แล้วก็มีไฟแยกทั้งบนแล้วก็ล่างเลย อันนี้เดี๋ยวเราเลื่อนก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้เป็นหลุมใส่ขนาด 30 นะคะ แล้วก็เป็นที่นอนตรงนี้ตกแต่งธีมเมฆดาว แล้วก็เป็นทำสี two-tone นะคะ ด้านบนด้านล่างตกแต่งเหมือนกัน ตัวนี้สวิตช์ไฟ จะอยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ พัดลมกับไฟแยกกันนะคะ ทางบนแล้วก็ล่าง อันนี้ไฟนี้เป็นพัดลม ด้านบนจะมีงานพัดลมอยู่ตรงนี้ ด้านนี้พัดลมจะเบี่ยงได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นพัดลม ถ้าเราจะเบี่ยงก็คือว่าเบี่ยงได้เลื่อนได้ พัดลมหมุนได้ ตัวที่ร้านจะทำพัดลมให้เทิร์นขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะให้มันไม่กวนกับงาน ไม่ใช่เป็นพัดลมห้อยอยู่ในงานเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูก่อน ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ